หญิงเกษตรใช้รองก้นหลุมก่อน
ครับ
แล้วหลังจากปลูกแล้วก็
ใช้คู่หูนี่
ครับใช้กูฉีด
คู่หูเนี้ย
ก็ฉีดพ่นเลย
ฉีดพ่นเลย
พอลองก้นหลุมด้วยหญิงเกษตรถูกไหมครับจากนั้นก็ใช้คู่หูมหัศจรรย์
ครับ กูครับ
นะครับผสมน้ำยังไงครับใช้สองช้อน
ครับต่อน้ำ
ตรองร้อนต่อน้ำยี่สิบลิตร
ด้วย
อะมิโนใช้สองช้อนน้ำยี่สิบลิตร
ครับ
ไคโตซานล่ะครับ
ก็สองช้อนเหมือน
ตรองตรองย้อนเหมือนกัน
สองช้อนเหมือนกันไคโตซานก็สองช้อนเหมือนกันอะมิโนก็สองช้อนเหมือนกันในปาล์มเล็กวิธีฉีดทำยังไงครับ
ปาล์มเล็ก พ่นยอดใบและรอบพื้นดินด้วย
ทั้งยอดทั้งใบ
ครับ
นะครับแล้วก็คอปาล์ม
ก่อปาล์ม
ลงพื้นดินด้วย
ลงพื้นดินด้วย
กี่วันต่อครั้งครับสำหรับปาล์มเล็กเนี่ย
สิบห้าวัน
สิบห้าวันครั้งอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลย
ครับ ไปเรื่อยๆ
ตัวนี้อายุสิบเดือนความแตกต่างยังไงเห็นว่าชาวบ้านแถวนี้เขานินทาเราว่ายังไงบ้าง
<laughs> มะนาวเยอะ
ปลาเจ้ามันยังไง ชาวบ้านเขาที่เขาปลูกปาล์มเหมือนกันเขาบอกเราว่ายังไง
บอกว่าโตกว่าของเขา
เหรอ
ครับอายุเท่ากัน
อายุเท่ากันโตกว่าของเขาเขานินทาเราอย่างนั้น
ครับ ครับ ครับ
นะครับซึ่งมันเป็นการนินทาที่ว่าดีมากเลยนะครับ
ครับ
พอโตกว่าของเขาก็หมายความว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยแตกต่างกัน
ครับแตกต่างกันเยอะ
ถ้าปาล์มเล็กๆอย่างนี้เขาบอกว่าถ้ากลุ่มที่ใช้เคมีในการบำรุงดูแลเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเคมีเลยก็ตามทีเขาบอกว่ายอดมันเนี่ยบางทีหักของเรามีบ้างไหมยอดหักยอด
ไม่มีไม่มี
ไม่มีหักใน
ไม่มีนะ
ครับ
แปลงนี้ครับ
เคยกังวลไหม
เคยกังวลครับ
แต่ว่ามีบางสวนที่เห็นว่าใช้เคมี
ครับ
ถึงขั้นที่ยอดปาล์มหักมีไหม
มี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 
มีใช่ไหม
ครับ
อันนี้ก็หมายความว่าเราโล่งใจว่ายอดปาล์มของเราไม่มีหักท่านอย่างนี้เราสักกี่อีกกี่ปีจะให้ผลผลิต
ประมาณสามปี
นะครับ
ครับ
ที่ต้นของเราบางต้นนี่เขาบอกว่าเห็น
เริ่มเริ่มแทงนกแล้วครับ
เหรอ
ครับ
ครับผม
จริงเหรอ
ครับ
มันมีไหมสิบเดือนเริ่มแทงนกเนี่ย
ไม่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 เคยมีมีแต่แปลงนี้ครับ
ไม่มี
เหรอ
ครับ
นี่สิบเดือนเริ่มแทงนกแล้ว
ครับ
เราเราเราแปลกใจไหม
แปลกแปลก
แค่นี้ก็ถือว่าเป็นที่ถูกใจ
ครับ
ถูกใจละสำหรับผู้ปลูกสวนปาล์มนะครับ